บล็อกตื้นก็ยังต้องหลบเมื่อมาพบรูที่ตื้นกว่า สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Tuya Zigbee Smart Switch มาทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งภายในกล่องนะครับที่ เขามีมาให้นะครับผม มีเป็นคู่มือนะครับ ก็มี capacitor มาให้ ส่วนตัวสวิตช์เนี่ยเขาก็จะมีคลิปล็อกมาให้นะครับ เราสามารถนำไปยึดติด ในจุดที่เราติดตั้งได้นั่นเอง พูดถึงตัวขนาดก็จะเล็กมากๆนะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบกับเพื่อนๆของเขานะครับ นี่ผมจะเปรียบเทียบกับรุ่นอื่น อย่างตัวนี้นะครับเป็นของ Sonoff จะเห็นว่ามีขนาดที่ต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเล็กกว่า แล้วก็บางกว่าด้วย ครับ อีกตัวผมจะเทียบกับ Tuya Wi-Fi ครับ Mini Wi-Fi ตัวนี้ก็ยังเล็กกว่าอยู่ดี ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมถึงเล็กกว่าชาวบ้านได้นะครับ เรามาดูภายใน เหตุผลที่มีขนาดที่เล็กกว่าได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวอุปกรณ์ที่ใช้ภายในรุ่นนี้เขาจะไม่ได้ใช้รีเลย์ในการทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ แต่ว่าใช้เป็นไตแอกก็มีผลทำให้ประหยัดพื้นที่ในการออกแบบวงจรนะครับ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้ก็จะเป็น safety นะครับ ก็จะเป็น Thermal Fuse หรือว่า Thermal Link นะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์กรณีที่เกิดความร้อนสูงเกินพิกัดนะครับ อาจจะเกิดจากการลัดวงจรหรือว่าเกิดจากการใช้โหลดที่เกินขนาดนะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ตัดวงจรนั่นเอง ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของ Sonoff เนี่ยครับ วงจรเขาจะใช้เป็นรีเลย์ในการทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ ดังนั้นก็จะมีผลเกี่ยวกับขนาดของวงจรด้วยส่วนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ความรู้สึก ในการใช้งานนะครับ ก็จะต่างกัน อุปกรณ์ที่ใช้เป็นรีเลย์ในการทำหน้าที่เป็นสวิตช์เนี่ย เวลาเราสั่งงานเราก็จะได้ยินเสียง รีเลย์ทำงานนะครับ ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก ส่วนอุปกรณ์ชนิดที่เราไม่ได้ใช้รีเลย์นะครับ จะเป็นไตแอกแบบเนี้ย เวลาเราสั่งงานเราก็ จะไม่ได้ยินเสียงนั่นเอง คือจะทำงานเงียบนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราชอบ feeling แบบไหนนะครับ บางคนอาจจะชอบเสียง รีเลย์นะครับ ว่าเวลาเราสั่งงานนะได้ยินเสียงเบาๆ มันก็จะ ทำให้เรารู้ว่าอุปกรณ์ทำงานแล้วนะ ต่อไปผมจะทำการต่อวงจรเพื่อทดสอบการทำงานของสวิตช์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อันดับแรก นี่จะเป็น neutral นะครับ neutral เราไม่ได้เข้าที่สวิตช์นะครับ เราก็ต่อตรงไปที่ ขั้วหลอดได้เลย นี่นะครับ ต่อไปเป็นลายนะครับ ลายแล้วก็เอามาเข้า จากต้นทางแบบนี้นะครับ ลายก็เข้าที่ L นะครับ นั้นออกจาก สวิตช์มาก็จะเป็น L1 ซึ่งก็จะไปเข้าที่หลอด นี่ก็เป็นวงจรไฟนะครับ นิวตันนะครับ แล้วก็ ลายเข้าสวิตช์ออกมาแล้วก็ไปเข้าหลอดนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นของสวิตช์ภายนอก ซึ่งวันนี้ผมจะทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมทั้ง2รูปแบบนะครับ ทั้งเป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กธรรมดา แล้วก็เป็น สวิตช์กริ่งแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถใช้งานร่วมกับสวิตช์ตัวนี้ได้ ทั้ง2แบบเลย ครับ วงจรก็จะมีประมาณนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งครับก็คือ capacitor กรณีที่เราใช้สวิตช์ที่ไม่ใช้ neutral นะครับ ก็แนะนำให้ต่อ capacitor เข้าไปที่ขั้วหลอดด้วยนะครับ จะเพิ่มการทำงานที่เสถียร ให้กับสวิตช์นะครับ นี้ต่อยากเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ตัวเล็กหน่อย ผมใช้เป็น capacitor ตัวเล็กแทนนะครับ จากนั้นผมจะลองจ่ายไฟนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟเรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบการ ปิดเปิดสวิตช์โดยที่ยังไม่ได้ตั้งค่าในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ผมจะทดสอบใช้สวิตช์ป๊อกแป๊กก่อน ต่อไปผมจะใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าสามารถสั่งงานได้ทั้ง2สวิตช์เลยนะครับ ก็คือสามารถใช้สวิตช์ทั้ง2แบบสั่งงานได้ อันนี้ก็คือวงจรเราทำงานได้แล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูในการ ตั้งค่า ในแอปพลิเคชัน ซึ่งวันนี้ผมจะใช้เป็น Smart Life ในการทดสอบนะครับ อันดับแรกเราต้อง เพิ่มอุปกรณ์เข้ากับ Smart Life ก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสวิตช์ Zigbee นะครับ เราก็ต้อง add เข้ากับตัว Tuya Gateway Zigbee ก่อนนะครับ ก็เราก็ add Sub Device ที่ตัว Smart Switch นะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่ด้านบนนี่เราก็ให้กดค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีครับ นั้นก็จะมีไฟกระพริบตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุด 3 จุดตรงนี้ จะเป็นสถานะ pairing ครับ ที่ตัวหลอดไฟก็จะมีการกระพริบไปด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ ตัว Smart Life เจออุปกรณ์แล้วนะครับ เราก็ทำการ คลิกดัน ตรงนี้เราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ หรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้ ตอนนี้เรา add อุปกรณ์เข้ากับ Smart Life เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ on อยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะปิดไปก่อน ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ เราไปดูในเมนูตั้งค่าก่อนครับ Setting ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ถ้าเราเข้ามาในส่วนของ Setting เราจะเจอเมนู Relay Status ตรงนี้ก็คือจะเป็นการเซตให้ตัวสวิตช์จำสถานะ ในกรณีที่ ไฟดับนั่นเองนะครับ ก็คือว่าถ้าไฟดับแล้วไฟมาเนี่ย ให้เซต สถานะของสวิตช์เป็นอะไรนะครับ อย่างตอนนี้เป็น on ใช่ไหมครับ ถ้าไฟดับแล้วเปิดแล้วไฟมา ก็เป็น on หรือว่าถ้าไฟกลับมาให้เป็น off หรือว่าให้จำสถานะล่าสุดของสวิตช์ก่อนไฟดับ อันนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ นี่ผมเซตเป็น off ไว้ แล้วก็กด confirm ต่อไปจะเป็น Switch Type ตรงนี้จะเป็น เมนูให้เราตั้งค่า การทำงานของ Smart Switch ตัวนี้นะครับ ว่าเราต้องการจะทำงาน ต่อใช้งานร่วมกับสวิตช์ประเภทไหนนะครับ Rocker Switch ตัวนี้ก็จะหมายถึงเป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเลือกที่ 2 ถัดลงมาเป็น Rocker Switch เหมือนกัน ก็เป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กเหมือนเดิม เพียงแต่ว่า จะมีต่อจะเป็นฟังก์ชัน State Synchronous ฟังก์ชันนี้ก็คือจะเป็นการให้ ตัว Smart Switch ตรวจสอบสถานะให้ตรงกับตัวสวิตช์ภายนอกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู ตอนนี้ผมเซตเป็น State Synchronous นะครับ ก็ ลองไปสั่งดูนะครับ ผมจะสั่ง เปิดสวิตช์จากแอป แบบนี้นะครับ สวิตช์ตอนนี้สวิตช์ถูกเปิดอยู่นะครับ ถ้า ผมเปิดสวิตช์ภายนอกตัวนี้ สถานะจะไม่มีการเปลี่ยน เนื่องจากว่ามีการตรวจสอบสถานะของสวิตช์ภายนอกกับ สวิตช์ในแอปให้ตรงกันนั่นเอง นั้นสถานะตรงนี้จะตรงกันตลอด ครับ ผมจะลองสั่งปิด ตอนนี้สวิตช์ถูกปิดเรียบร้อยนะครับ แต่สวิตช์ภายนอกยังเป็นอยู่ในสถานะเปิดอยู่ ฉะนั้น ตามฟังก์ชันแล้วถ้าผมกดปิดไฟก็ยังต้องปิดอยู่เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ อันนี้คือเป็นฟังก์ชัน ของสวิตช์ที่มีการตรวจสอบสถานะให้ตรงกันนะครับ ระหว่าง สวิตช์ภายนอกกับสวิตช์จริงๆนะครับ ให้ตรงกันตลอดนะครับ ต่อไปไปดูอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็น Button Switch อันนี้จะ เซตเพื่อใช้งานร่วมกับ สวิตช์กริ่งแบบนี้โดยเฉพาะนะครับ ผมจะลองสั่งงาน ซึ่งถ้าเราจะใช้สวิตช์ประเภทนี้นะครับ ก็ให้เซตเป็น Button Switch เพื่อการทำงานที่เสถียรนะครับ โอเค ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ว่าเวลานำไปใช้เนี่ยจะต่อร่วมกับสวิตช์ประเภทไหนก็ ให้ลองมาเลือกเซตในส่วนของ Setting ได้ครับผม ครับก็จะเป็นตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปนะครับ ก็จะมีทั้ง การเซต countdown เซตตารางการทำงานเป็น schedule นะครับ แล้วก็เป็น ฟังก์ชัน inching ก็มีให้เราสามารถเซตได้นั่นเอง และนี่ก็เป็นจุดที่ผมจะนำมาติดตั้งนะครับ ก็ต้องบอกว่าบล็อกตื้น ต้องหลบไปเลยนะครับ เมื่อเจอ รูนี้เข้าไปครับ ให้ดูสวิตช์เดิมนะครับ สวิตช์เดิมผมใช้เป็น touch switch แบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็น smart switch อะไรนะครับ แค่ สัมผัสอย่างเดียว แล้วก็มีแค่ใช้รีโมท RF ได้ ดูของเดิมครับ ด้านหลังนี่ผมต้องตัดออกเลยนะครับ ดีที่ว่า ตัวรูตรงนี้มันเป็นตู้ built-in ครับ ซึ่งมันเป็นไม้นั้นก็ไม่ต้องไปกลัวมัน ช็อตกับด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้สวิตช์ตัวที่ผมนำมาเนี่ยจะติดตั้งเข้าไปยังไงนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวดูก่อน เลือกที่เล็กที่สุดแล้วก็ กะว่าคงจะเข้าได้ ความหนาได้อยู่ครับ ก็น่าจะหนีบไปได้อยู่ แต่ ในส่วนของตัวสวิตช์เนี่ย อาจจะต้องคิดหนักว่าอาจจะ เข้าไปแล้วติด ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะติดตั้งกันแบบไหนได้นะครับ สรุปเป็นแบบนี้นะครับ สุดท้ายต้องมาเลือกใช้เป็น DIY Switch ตัวนี้ที่ผมเคยทำคลิปนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมไปแล้ว ซึ่งก็จะทำหน้าที่เหมือนกับสวิตช์กริ่งนะครับ เป็น Push Button แบบนี้ ซึ่งระยะ ด้านท้ายเนี่ยมันค่อนข้างตื้นนะครับนั้นก็จะทำให้เราประกอบได้ง่ายลงบล็อก ในการต่อสายก็ สวิตช์ไฟเราก็ เอาสายไฟที่เป็นสายสวิตช์นะครับเข้า line in นะแล้วก็ line out ก็คือวนกลับไปที่หลอด ตามวงจรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต่อสวิตช์ภายนอกนั่นเอง ส่วนการตั้งค่าฟังก์ชันการทำงานก็ตั้งค่าเป็นแบบ button switch นะครับ ในตัว Smart Light โอเคก็ประมาณนี้ ตรงนี้เราก็เดี๋ยวผมจะกดให้มันลงไปหน่อย ก็คือ ถูกบีบไว้กับ ตัวตู้ built-in ตรงนี้ก็จะเป็นระยะพอดีเลย แน่นตึ๊บ พอขยับได้ ตัวนี้ก็ สามารถปิดครอบเข้าไปได้เลย ลืมบอกไปว่าผมติดตั้งโดยที่ไม่ได้คร่อมซีนะครับตัวนี้สรุปแล้วมันสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องคร่อมซี ลองปิดเปิด แล้วก็หลอดไฟเนี่ยผมมี 2 หลอดนั้นมันก็ไม่มีอาการกระพริบแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าโอเค ก็ต้องทดลองใช้กันสักระยะหนึ่งนะครับว่า จะ มีปัญหา ในการใช้งานหรือไม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทดสอบแล้วก็นำสวิตช์ไปติดตั้งในสถานที่จริง ตามที่ผมได้แจ้งไปนะครับ ตอนที่ผมติดตั้งผมไม่ได้ คร่อม capacitor ที่ขั้วหลอดนะครับ เนื่องจากว่า จุดที่ผมนำไปติดตั้งเนี่ย มีหลอด LED 2 หลอดพ่วงกัน แล้วก็ลองทดสอบแล้ว สวิตช์มันสามารถทำงานได้ก็ระยะยาวเดี๋ยวต้องมา test กันอีกทีว่าจะมีปัญหาเรื่องการใช้งานหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็ สามารถควบคุม ได้ตามปกตินะครับผม ฝากถึงเพื่อนๆที่จะนำสวิตช์ตัวนี้ไปใช้งานร่วมกับ ระบบ Home Assistant นะครับ โดยที่จะเชื่อมต่อผ่านทาง Integration นะครับ ต้องแจ้งว่าสวิตช์รุ่นนี้ไม่รองรับ Integration Local Tuya นะครับ จะรองรับเฉพาะ Integration Tuya แบบปกติเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ทำงานในรูปแบบ Cloud อันนั้นก็ต้อง แจ้งให้เพื่อนๆทราบไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ